สวัสดีครับพบกับรายการ RT Sky Cardfight กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิว G-BT14-2 กันอีกเช่นเคย เย้
เย่
สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคิวของเกียร์ นะครับ เกียร์ชุดสุดท้ายที่แข็งแกร่ง
และ
โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Kit and Kit จำกัดนะครับ ที่สนับสนุนสินค้าชุดนี้มาให้เราได้รีวิวกันอีกแล้วนะครับ เริ่มกันที่ใบแรกครับ พอดีว่าสุ่มหลังกล่องไม่ได้ แต่ว่าเราเปิด CP ได้เราก็เลยเอามารีวิว skill กันก่อนนะครับ
คืออ่านนั่นเอง
ใช่
เพราะเราไม่ได้เล่น แค่เรายัง
ไม่ได้เล่นเลยนะ
ฟรีเดนไง
ก็พี่ไทยเล่นไง
ไม่มาถึงพวกเราตรงเนี้ย
ใช่ตรงนี้ไม่ได้เล่นแล้วมันต้องรอเขาอย่างเดียว อ่ะ ใบนี้นะครับ Chronovisor Heritage สุดเก่ง เก่งยังไงไปดูกัน ความสามารถมันบอกว่า มันโอ้ สะท้อนกับกล้องเหลือเกิน
ถอนไหม
auto นะครับ เลือกเผ่านักษัตรกาลเวลาที่อยู่ใน G Zone ในสภาพหงายหน้า คว่ำไป4ใบ เมื่อ unit นี้กลับ G Zone จากแวนการ์ดนะครับ สามารถจ่าย5 cost ถ้าจ่ายคุณได้ turn เพิ่ม1 turn ข้าม ride phase ของ turn ที่ได้เพิ่มมา แล้วก็ เข้าสู่ main phase
เอามันลงสไลด์
เอาตัวนี้มา stride ไม่งงใช่ไหม อย่างแรกเลยคือมี G Zone หงายก่อน4ตัวนี้ stride มา ไม่นับตัวนี้นะ G Zone ต้องมี4ใบอยู่แล้วนะ ทีนี้พอเราประกาศจบ turn ตัวนี้ โอ้สะท้อน ตัวนี้กับ G Zone คว่ำ G Zone 4ใบ เท่ากับว่าจะเหลือ G Break น้อยลง ทีนี้ เริ่ม turn stand จั่ว แล้วข้าม ride phase คือ ride phase จะไม่มี ดังนั้นจะ ride ไม่ได้ จะ stride ไม่ได้ ทีนี้พอเข้าสู่ main phase เอาตัวนี้ลงมาในสภาพ stride อีกรอบหนึ่ง
บังคับสไลด์มันนั่นเอง
ใช่บังคับ stride มัน แล้วก็ คือ มันทำได้หลายอย่างอ่ะ
ยังไงเราก็สไลด์มันอยู่แล้ว
คืออย่างแรกเลย สมมุติถ้า rear guard เราถูกล็อกอยู่อ่ะ เราข้าม turn ใช่ไหม แล้วก็ปลดล็อกเอามาตีต่อได้
อืม
นั่นคือความสามารถของตัวมัน ซึ่งก็ค่อนข้างจะเก่ง แต่ว่าผมยังใส่ได้แค่ใบเดียวเพราะมีใบเดียว
เพราะมีเดียว
จริงๆควรใส่2เอาไว้เผื่อ แต่ข้อเสียคือ ใส่ G แบก8ไว้ด้วยกับตัวมัน
เออ
ไม่รู้จะใส่อะไร
หักหลังกันเอง
หักล้างกันเองนะต่อไปเป็นG guard นะครับ ความสามารถก็จะเป็น auto soul blast 1เมื่อตัวนี้ลงในช่อง guardian ถ้า bind zone ของคุณเป็น1ใบหรือมากกว่านะครับ shield ตัวนี้บวก 5,000 แล้วถ้าเกิดว่า bind zone เป็น5ใบหรือมากกว่า shield ตัวนี้จะบวกอีก 15,000 เท่ากับบวกรวมกันสูงสุดคือ 20,000 เป็นการ์ด 35,000 การ์ดเยอะที่สุดในบรรดา G guard ละ เท่าที่เคยเห็นมา ฐานใหม่ครับโคโนเจ็ตดากอน Z ซึ่งมันก็มี G แล้วมันก็มี Z ไปเลย มันควรจะมีแบบ A ถึง Z คือแบบครบ 26 ตัว แล้วก็เล่นเป็น deck โคโนไป จะดีกว่า อ่ะ ความสามารถนะครับ อันแรกโคตรง่ายเป็น text continue ช่องแวนการ์ด สามารถบายเกรด3เผ่านักษัตรกาลเวลา 1 ใบจาก drop zone แทนการจ่ายค่า cost เพื่อ stride ก็คือ มันจะมีไอ้พวกตัวที่บวกเกรดตอนอยู่ใน drop แล้วเป็นติดเผ่านักษัตรกาลเวลาด้วย ก็ bye bye มันไปซะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวใช้ text ความสามารถของบางตัวโดดลงมาใหม่ เทคต่อมานะครับเป็น auto ช่องแวนการ์ด soul blast 1เมื่อมี G unit ทำการ stride ทับตัวมัน เลือก rear guard ของ fighter คนใดคนหนึ่ง เอาตัวนั้นไปไว้ใต้กองนะครับ ถ้าเกิดว่า เอาตัวไปไว้ใต้กองเนี่ย ค้นหาการ์ดเผ่านักษัตรกาลเวลาที่มีเกรดบวก1จากกองการ์ด ลงมา แล้วก็สลับกองนะครับ อ่ะแค่นี้แหละ ตัวนี้ พาวซ่าอะไรชีฟสักอย่าง เราไม่อ่านเยอะ ความสามารถก็จะเป็น Active นะครับ ช่อง rear guard counter blast 1 bind การ์ดนี้ในสภาพหงายจั่ว1แล้วก็เลือก drop zone 1ใบไปบายอีกทีหนึ่ง ก็เท่ากับว่า ตัวนี้มันจะไปบายอยู่แล้วหาใบอีกใบหนึ่งเพื่อเอาอีกใบหนึ่งมาวนอะไรประมาณนี้
ชุบ
อ่ะ ตัวนี้Metal Party Dragon Party เลยว่ะ
อืม
ความสามารถอันบนนะครับ พยายามอย่า ride van ถ้าไม่มีบาย <laughs> มันบอกว่า continue ช่อง vanguard rear guard ตัวนี้ตีไม่ได้ถ้าบายเป็น0
เอาไว้เล่นกับดันใหม่ไง
ใช่ มันต้องเล่นกระดานใหม่ ดัน Z ที่กำลังจะโผล่มาในเร็วๆนี้
อืม
หรือไม่ก็เอาคีไปบาย <laughs> คีไปบายแล้วคืน cost แต่คือตอนแรกก็ต้องบายไปก่อนอยู่ดี อ่ะ เทคต่อมาเป็น auto ช่อง rear guard G break 1 counter blast 1 bind ตัวนี้ในสภาพหงาย เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost สามารถจ่าย5 cost หาเกียรติ3และเกียรติ1เผ่านักษัตรกาลเวลาจาก bind zone ลงมา call ในช่อง rear guard ต่างที่กันในแถวแนวตั้งเดียวกัน ก็คือ ออกตี ตีเสร็จ counter blast 1 bind ตัวมัน หา1หา3มา call ในคอลัมน์เดียวกัน
ชุบ
ทำ wave ได้ด้วยตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้อะไรนะ อิกิกิ ความสามารถเป็น auto นะครับ ช่อง rear guard 1ครั้ง1 turn G break 1เมื่อ unit เผ่านักษัตรกาลเวลาใบอื่นของคุณลงช่อง rear guard จากมือ ตัวนี้บวก10,000จนจบ turn โหบวกเยอะเว้ย อ่ะ Cat Monkey นะครับ ความสามารถactive จาก bind zone นะครับ soul blast 1 call ตัวนี้ลงในช่อง rear guard ความสามารถมันจะคล้ายๆกับไอ้พวกสายที่เอาไว้เล่นกับไทเกอร์ตัวหนึ่งจำได้
อืม
เทคต่อมามันเป็น auto G break 1 counter blast 1นะครับ เมื่อตัวนี้ถูกส่งลงไป bind zone ในสภาพหงายนะครับ คุณสามารถจ่าย5 cost ถ้าจ่ายจั่ว1ใบ
ชุบ
อ่ะตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ combo กับไอตัว เกียร์2ยืนหมื่นเมื่อกี้นะครับ มันบอกว่า มันชื่อเมลี่บ็อกหลายคนจะเรียกเลโก้
อืม
ความสามารถมันคือcontinue นะครับจากกองการ์ดแล้วก็ drop zone ถ้าแวนการ์ดเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับตัวนี้เกรดบวก2เท่ากับมันจะเป็นทั้งเกรด1แล้วก็เกรด3ส่วนเทคต่อมา auto ช่อง rear guard G break 1เมื่อตัวนี้ boost นะครับสามารถทำให้ตัวนี้บวก 2,000 ตามจำนวน unit เผ่านักษัตรกาลเวลาใบอื่น ถ้าเกิดว่าทำบายตัวนี้หลังจบการต่อสู้ ก็คือมันจะบวกสูงสุด1 2 3 4 5 2บวกหมื่น
อืม ทิ้งสไตล์ใหม่
ทิ้ง stride ใหม่ครับ
น่ารักขึ้นแล้ว
เปลี่ยนจากตัวเก่าที่หาแค่เจ็ตเป็นหานักษัตรกาลเวลาใบไหนก็ได้ที่เป็นเกรด3เทคต่อมาก็คืออย่างที่รู้กันทิ้ง stride เกรดบวก2
เดี๋ยวนะอันนู้นมันเอาไว้หา ไทเกอร์ได้
ใช่ขอหาที่เป็นเผ่านักษัตรกาลเวลา
อ๋อเอาไว้เล่นกับไทเกอร์ได้
ใช่ต่อมาชื่อ ซันเบียนะครับ ความสามารถจะเป็น continue ช่อง rear guard ใน turn คุณ unit นี้บวก 1,000 ตามจำนวนเผ่านักษัตรกาลเวลาที่อยู่ในช่อง bind zone ก็ยิ่งเยอะยิ
ชุบ่
งสูง กระต่ายครับสปริงและวิด ความสามารถเป็น auto นะครับ G break 1 soul blast 1แล้วก็เลือก unit เผ่านักษัตรกาลเวลาใบอื่นในช่อง rear guard 1ใบนะครับบายกันนั้นในสภาพหงาย เมื่อ unit นี้ลงในช่อง rear guard สามารถจ่าย5 cost จั่ว1 soul charge 1 deck นี้ใช้ soul นิดหน่อย แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่มันจะ soul charge เข้าไปให้อยู่แล้วแต่ใช้ระวังระวังบางทีมันหมดก่อน
ขึ้น มาแล้ว
อันนี้คือ
น้องน่ารักน้องเก่งด้วย
มันคือน้องอ่ะ มันคือน้องเหมือน
น้องน่ารักน้องเก่งด้วยน้องห่อของได้
ใช่เหมือนน้องเมื่อกี้
เหมือนแมวเมื่อกี้
แล้วก็นี่คือพี่มัน
ใช่
ส่วนนี่คือมันตอนโต นี่คือมันตอนโตนี่คือพี่มันที่จะบอกว่าทำไมไอ้นี่คือพี่มัน เพราะเทคน้องบอกว่าบายตัวนี้ในสภาพหงายเมื่อ unit เกรด2หรือสูงกว่าเผ่านักษัตรกาลเวลาเข้าช่อง van สามารถจ่าย5 cost เปิด top 5หาเกรด3หรือเกรด1จากกองไม่เกิน1ใบขึ้นมือแล้วสับกอง พอ ride มันลงมาก็เอามันไปบายไอ้นี่ก็ตีได้
ใช่ บายไอ้นี่ตีได้เลย
แค่นั้นแหละ ถึงได้บอกว่ามันคือพี่มัน
แต่มันหาของได้ด้วย
ใช่เทคต่อมา active จากช่อง bind zone G break 1เลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเอาตัวนี้กลับขึ้นมือ ใช่เอาใบนี้กลับขึ้นมือวนของ วนเป็น loop ทีนี้หาของ
ดันมัน
stride โคตรง่าย
เป็นตัวหนึ่งที่ฆ่ามันยากมาก
ตัวเก่าไปบายแล้วก็เข้า
ไม่ว่าดันไหนก็เป็นตัวที่ถือว่าฆ่ามันยากระดับหนึ่งกันนะ
soul ทุกดันเลย
ใช่
ยกเว้นแต่ว่า
ยกเว้นเคออสเอาไปแรม
เขาเกมเร็ว
ชุบ
แพะครับแพะรับบาปที่ reprint ออกมานี่นะ เทคมันบอกว่า auto G break 1เมื่อตัวนี้ลงช่อง rear guard จากมือครับจนจบ turn มันได้ text auto ช่อง rear guard เอาตัวนี้เข้า soul แล้วก็เลือก rear guard ใบอื่นของคุณ1ใบเอาตัวนั้นไปไว้ใต้กอง เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit เผ่านักษัตรกาลเวลาโจมตี stand ถูกไหมไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้ไม่เคยใช้ ใช่จบการต่อสู้ที่ unit ของคุณโจมตี vanguard ก็แต่มันจะต้องเสียตัวนี้เอาตัวนี้เข้า soul กับอีกหนึ่งตัวไปไว้ใต้กองถึงจะลุกหนึ่งตัวดังนั้นจะ boost จะทำอะไรก็ทำให้เสร็จก่อน คิหมูป่าครับ
หมู
คิที่บอกว่าเอามาใช้กับตัวนี้ ที่แบบเป็นญาติต่างวงกันก่อนก็คือเอาตัวนี้ไปบายแล้วหงายคอร์สคืนได้
เอาไว้ใช้ตอนที่ดันยังไม่มา
ใช่
ตอนนี้ดันมาแล้ว
ใช่ตอนนี้ดันมาแล้ว
หมูนี่ก็อยู่ในเด็กไป
คือเทคมันอะข้อดีมันอยู่ตรงที่ว่ามันเอาไปบายแล้วมันคืนคอร์สได้แต่ทีเนี้ยที่ช่วงเนี้ยมัน หาโอกาสใช้ได้บ่อยที่สุดอะคือ ride ใบนี้แล้วเอาใบเนี้ยไปบาย มันให้ตัวนี้ตีก่อนได้ แต่ว่าอย่าทำนะ มันเปลืองการ์ด เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนั้นไม่ขึ้นให้
ปล่อยให้มันเป็น trigger ไป
ride เกียร์ 2เป็นตัวอื่นไปก่อน
อืม
แต่อีกหนึ่งอย่างที่อย่าทำมากกว่าคือ ride มันมาแล้วยืนเฉยๆ มันเสียมือแล้วมันไม่ได้เลยคืนเลยนะ heal คืน cost ครับ
อืม
จ่ายมันเป็นค่า cost ของ G Guardian บายตัวมันแล้วก็บายมาอีกหนึ่งตัวที่อยู่ใน G Zone แล้วก็เลือกเอาว่าจะ หงาย dam หรือว่าจะ charge soul คือหมดละสำหรับชุดนี้ของหลักๆก็คือประมาณ 4-5 ตัวตรงนั้นน่ะ แต่ถามว่าที่เหลือมันเก่งไหมที่เหลือมันเก่งนะแต่ว่าอาจจะต้องไปเล่นกับเสือเอา
อืม
แต่ว่าช่วงนี้เสือมันก็เงียบๆไป
ไม่ค่อยมีใครเล่นเสือเท่าไหร่
ใช่เพราะว่าอันนี้ มันเก่งกว่า แล้วก็ชุดนี้อย่างที่เห็นนะครับมันไม่มี Time Leap ดังนั้นไอ้โนดันจีอ่ะ ไม่จำเป็น
อืม
ยกเว้นแต่ใครอยากใส่ผมเคยใส่มาแล้ว โอกาสใช้งานมันคือไม่มี
อืม
ส่วนใหญ่คือไม่โดนยิงหายก็โดน Chaos Lock ตายไปก่อน ก็ประมาณนี้นะครับก็ สามารถหาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวข้างบ้านทะเลาะกัน